สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม อ่า
เพื่อนๆครับวันนี้พามาดูที่ไร่กาแฟ ที่ทะเลหอย
ครับผม
อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะก็คือเป็นลูกไร่ของไร่โปลาย
ครับผมใช่ใช่
แล้วเอากาแฟมาปลูกที่นี่
ครับ
กี่ไร่ครับที่นี่ครับพี่
นี่ประมาณเก้าไร่ครับประมาณเก้าไร่
เก้าไร่
ครับเอาไร
ครับผม
อันนี้ที่เห็นอยู่ประมาณกี่ปีแล้วครับกาแฟนี้
กาแฟนี่ประมาณสองปีสามเดือนครับประมาณสองปีสามเดือน
สองปีสามเดือนเก็บได้ยังครับเก็บได้ยัง
ครับผม ครับเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะเก็บเนี่ยไม่กี่วันนี้ก็เก็บได้แล้วนี่ประมาณพฤศจิกาธันวานี่ก็คือเก็บได้หมด
เริ่มเริ่ม ปลายธันวาเก็บได้
กับปลายธันวา
เก็บได้หมดเลย
ครับผม
ครับผม
เอ่อสองปีสามปีสี่ปี
กับมัน
ผลผลิตต่างไหม
โอ้
ต่างกับต่างต่างเยอะต่างเยอะ
กับมันจะไปเต็มที่ช่วงปีสามปีสี่ปีห้าปี
พีทีซี
อ่า
สี่ปีห้า
พีทีห้าพีคที่สุด
อ่าใจ
ครับพีทีห้าจะพีค
เก้าหลาย
เก้าไร
ผมประมาณเก้าไร่
ประมาณกี่ตนครับ
ตรงนี้ประมาณพันประมาณพันหก กับตรงร่องไว้นี่
วู้ พันหกเลยตน
กับประมาณพันหกเพราะว่าเอาของ โปไล่ไว้ได้ปีแล้วเนี่ยเอามาเป็นร้อยห้าสิบต้น
อืม
กับถึงโปรอยู่ก้อนโน้เจ็ดร้อยห้าสิบ
ครับ
โปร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 อยู่ก้อน
ปลูกเอ่อระยะห่างเท่าไหร่ครับต้อง
อันนี้ประมาณสามเมตรกับประมาณสามเมตร
สามเมตรตรงนี้สามเมตรระยะห่างตรงนี้สามเมตร
กับประมาณสามเมตรว่า
สามเมตรป่ะ
กับใหม่ถึงมั่ง
สามเมตรถึงได้ไหมพี่
กับ สามถึงมั่งไม่ถึงมั่งประมาณสามเมตรกว่าๆแบบนั้น
ประมาณ
อืม
กับ
เตียประมาณสามเมตร
อ่าใช่
สามเมตร
กับมัน
อ่าการการดูแลดูแลยางไหมพี่
โอ้ผมว่าหายวายอื่นเยอะ
อยู่นี่
กับนี่
<laughs> ตามผมมา
ครับ
คือเราแค่เนี่ย กับแต่ตัดหญ้าใส่ปุ๋ยเท่านั้นหญ้าเลยไม่ใช่ผักชีด
เออเอองามใช่เลยนี่
กับ กับหญ้าเลยไม่ต้องฉีดเลย
ไม่ต้องฉีดยาเลย
ฮะ
ครับ
ไม่ต้องฉีดยาเลย
กับไม่ไม่
พี่ยาเลยปะ
ไม่
เคยฉีดหญ้า
ปะปะ
ปุ๋ยอ่ะ
เลยเลย
นี้ปะ
ปุ๋ยปุ๋ย
กับคือปุ๋ยนี่ใส่
ปะปะนี้ก็ได้
ขี้เกย
ขี้ไก่
กับแล้วก็ปุ๋ย เคมีกันคือเราใส่สลับกัน
อ๋อปุ๋ยวิทยาศาสตร์
กับ กับใส่นี่ก็สูตรเมื่อก่อนใส่สูตร
อืม
ตอนคือว่าฟืนต้นนะตอนปนพอปนปนจะอะไรกันคือใส่ยีเวทรุ่นรุ่นเหมือนกัน
ผู้เชี่ยวชาญครับผู้เชี่ยวชาญ
ครับผมครับ
พอยีเวทรุ่นรุ่นเซ็ตใส่สิบห้าสามตัว กับตรงนี้หลาชุดนี่ว่าต้องการให้กิ่งยาว
กิ่งยาว
ใส่สิบห้าห้ายี่สิบไป กับ คือต้องการบำรุงกิ่งด้วยแล้วก็บำรุงลูกด้วยสิบห้าห้ายี่สิบนะครับเออมันจะช่วยหมด
พี่ใส่กี่คนพี่
นี่ผมใช้มา ผมใช้สามครั้งเลยนะ
สามกลางเหรอ
ครับ
สามกลางแล้ว
ครับ
เต็มที่
ก็เป็นการฟื้น
แต่ว่าครั้งละห้ารอบเอง
ใส่ อ่ากำลังเท่าปริมาณต่ออะไรต่อต่อตน
ครับ นั่นก็กับประมาณสัก
กำได้ไหม
ประมาณสามกำต่อต้น
สามกำต่อตนเองแค่นี้
กับสองกำถึงสามกำกับ
อืมชอบกำมือ
นี่ กับใจกับประมาณ
อ่า
ประมาณสี่ขีดประมาณสี่ขีด
สามกำมือ สองอ่าใช่สองกำถึงสามกำบางต้นก็สองกำต้นเล็กก็
สามสี่ สามสี่ขีด
ต้นใจก็เปิดไปสักนิดมันนั้น
เวลาไปซื้อไอ้ต้นกาแฟโกไลมานี่เข้าแนะนำเป็นเพื่อนบ้างในการปลูก
ก็อันนี้
ระยะห่าง
แนะนำครับอ่าใช่คือระยะห่างนี้แล้วแต่นะครับ
มาช่วยปลูกเลย
ปลูก อ่าใช่คือระยะนี้แกก็มาทำมาปลูกแต่ได้แกก็แต่ไข่มาแบบนั้น
ครับ
อ่า
เราวันนั้นเรามาเอาปลูกเองเลยเราเอาระยะต่อได้นะ
ที่นี่
เดี๋ยว
ไม่ปลูกเป็นอยู่แล้ว
อ่าใช่
อ่า
เป็นคนปลูกเป็นอยู่แล้วก็เลยไม่ได้แนะนำมา
อ่าใช่ครับมันมันคือดังดังเดิมเมื่อก่อนนั้นนะตอนเข้ามาคือปลูกกาแฟ เมื่อก่อนกาแฟทั้งเป็นแล้ว
อืม
ถึงมันเพิ่งทุ่นไปประมาณปีได้หนึ่งบ้าปีนั้นปี
ปีสามหกครับ
คือตอนนั้นปีประมาณปีสี่สิบ ประมาณปีสี่แปดสี่เก้านี่ทุ่นไปกาแฟนะเขาเริ่มปลูกปั๊มไง
ปีสามหกก็เริ่มก่อนปีสามหก
อ่าใช่แต่
ปีสามหก
อืม
ว่าคือก้อนนั้นกาแฟหมดเลยนะกาแฟทางทางเพนนี้
เพื่อโคนนะพี่เพื่อโคนทุ่ม
ราคามันถูก
ราคาไปไม่รอดครับ
ไปไม่รอด
ราคาหมดเลยนี่จองั้นราคา
มัน
แย่
ตอนนั้นและตอนนี้นะ
โอ้คนละเรื่อง
เมื่อ
คนละเรื่อง
เมื่อก่อนที่ทะเลอ้อยนี่ครับกาแฟปลูกเยอะ แต่ว่าคนบ้านเรายังกินไม่เป็น
อ่าใช่
คือทำอย่างไรก็คือส่งออกอย่างเดียวซึ่งเจ้าทวนบ้านเราจะถูกกดจากพ่อค้าคนกลางซื้อของในราคาที่ถูกไปขายในราคาที่แพง
ครับมัน ใช่
กาแฟไม่ได้แพงนะครับกาแฟคือมันยังราคาอย่างมาตรฐานอยู่ แต่จริงๆแล้วพ่อค้าคนกลางกดกดเจ้าส่วน
ใช่ครับมันในโรงงาน
ซึ่งหลังจากนี้ที่ผ่านมาเนี่ยครับคือคนในพื้นที่เริ่มกินกาแฟเป็น ทำให้กาแฟที่ว่า ผลิตมาเนี่ย มันไม่ค่อยพอกับ
ความต้องการ
ความต้องการของ อ่าประชาของชาวบ้านนะครับของของ
ครับคือ ครับตอนนี้คือกินกันแทบทุกครัวเรือน
ครับครับ
ครับกาแฟนะ
อืม
ซึ่งมาระยะหลังนี้กาแฟเมื่อก่อนที่กินเป็นนี่คือเป็นกาแฟสำเร็จรูปเป็นสี่อินวันเป็นของบริษัทต่างๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ชาวบ้านเริ่มหันมากินกาแฟเพื่อสุขภาพคือเอากาแฟของเราจริงๆเนี่ย
อ่าใช่
มาคั่วแล้วก็บดดิบกินกันแบบ
เป็นกาแฟดำใช่ครับ
เป็นกาแฟดำเพื่อสุขภาพที่ไม่มีน้ำตาล
ใช่ใช่
อ่า
อืม
ครับ
ทำให้ดีต่อสุขภาพแบบนี้ครับ
สำหรับผมอย่างกินกับส้มเน่าทุกวันเลย
ครับ
อืม
ครับ
บีบส้มเน่าใส่เลยสักสี
เพื่อได้กินกับส้มดาวอ่ะ
โอ้มันสุดยอด เฮ้ย
สุดยอด
สุดยอด
อาการเหมือนนัวมาไม่ไม่มีเลย
ครับ
ลองเลย
อืม
ลองเลยได้เลย
ลองเลยได้เลย
ครับเคยได้มีอาการเหมือนนัวได้ลองเลยได้ไม่มี
ถ้าเป็นกาแฟ
นี่ผมมานะห้าสิบสามไม่เคยไปห้าโมง
อืม
จริง <laughs> ไม่ใจหวาน
อ่า
ครับไม่เคยห้าโมงวัดเวทไม่เป็นกับเพื่อน
เอ่อก้าวหลายนี่ดูดูแลมันเพิ่งพี่กี่คนใช่คนงานกี่คน
อ่าผมดูแลคนเดียวเลย
ดู คนเดียวเลย
ครับ
ไม่ยาก
ไม่อยาก หายเร่งกาแฟนี่หายผมว่าหายว่าอะไรทั้งหมด
อืม
กับหายอะไรก็ไม่ต้องไปอะไรมันเร่งนี่เพียงแต่ฉีดยา
สำคัญคืออายายารก
ตัดหญ้าให้เตียนแล้วก็ใส่ปุ๋ยเท่านั้น กับไอ้ขึ้นไม่มีอะไรเพราะว่ามันออกแน่มาก็คือปรับลิดแน่มัน
อืม
ครับ
กาแฟนี่ก็เป็นกาแฟโรบัสต้าหรืออาราบิก้า
ครับอ่าเป็นกาแฟโรบัสต้า
โรบัสต้า
โรบัสต้า
ครับมันอ่าใช่
ไอ
มันมันจะเป็นพันธุ์ดังเดิมของเหลียวทุกวันนี้นะกาแฟนี้นะ
พันธุ์ดั้งเดิมของเหลวไอ้
ครับมันเป็นพันธุ์ดังเดิมเลย ครับ
พี่ผมผมกังวลนะตอนนี้
ครับมัน
กังวลว่ากาแฟจะไม่พอ
อ่าดีไงครับกาแฟ
กาแฟเลเลห้อยมันมันมี
ไม่พอ
มาแค่ไหนพี่ตอนนี้
อ๋อโอ้กาแฟเหลวไอ้ครับมีไม่ใจกีบเล้งช่วงนี้มัน
หน่อยหน่อยมากหน่อยมากครับ
น้อยครับน้อยมากคือ ประมาณเพราะว่าไม่ถึงสามเปอร์เซ็นต์ของของพื้นที่นะ อ่าช่วงมอนะพื้นที่มันเรารักกี่ไร่ได้
อ่า
เสียสามหมื่นไร่ได้ไหม
ที่พบ ไอเป็นกาแฟใช่ไหมครับ
ไม่ไม่คือทั้งหมด
ได้อยู่ครับแต่ว่ากาแฟในจังหวัดกระบี่นะครับที่ว่าเออในทะเลห้อยเรานี่ที่คำนวณของเกษตรก็อยู่ประมาณ
อ่า
ยี่สิบกว่าตันนี่ครับ
มาอันนี้
รวมรวมมัน
คือ
ยี่สิบตันไม่พอ
กับไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยซ้ำ
ใช่ครับ พอตอนตอนนี้พี่ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
ไม่ปื้อไม่ปื้อ
อืม ครับนี่ความสมบูรณ์ของจอของโนไรเลยนี่มันจะ นี่มันปนี้คือลุทุกแล้วนี่ แบบนี้
โอ้เม็ดยาวสวย
กับเม็ดยาวนี่
เม็ดใหญ่
กับนี่ลุทุกแล้ว นี่นี่แบบนี้แกแล้วนี่นี่ถ้าว่าเหมือนเก็บนี่นี่ก็คือเก็บได้แล้วนี่ประมาณนี้ เรื่องเรื่องวันนี้แล้ว
ด้วยผี
พอเริ่มเก็บได้แล้วแต่เรื่องเรื่องนั้น
ครับถ้าว่าแต่ถ้ามันก็ไม่ค่อยเท่าไรต้องให้แดงแบบนี้
ตรงไอ้แดงครับผมไอ้แดงครับ
ต้องให้แดงแบบนี้ครับต้องให้แดงแบบนี้
ตัวแดงเป็นเชอรี่แดงคนนี้ครับ
อ่าใช่ต้องให้แดงแบบนี้เลย
ไอ้ไอ้นี่เราทำกาแฟถ้าทำเป็นกาแฟโรงงานบางครั้งมันเราเก็บไปสักพักนึงถ้าว่าเรือหัวสุดท้ายมีเขี้ยวบ้างก็เราเก็บได้แต่ว่าถ้าเป็นหัวเด็กนี่เราห้ามเก็บเพราะว่าเราเราจะเอากาแฟมันยังไม่เกเต็มที่นะครับ
อ่าใช่ ครับต้องเอาที่สุกสุกจัดเลย
ครับผม
เอ่อพี่บอกว่ากาแฟดั้งเดิมนี่มีลักษณะเด่นคือมันครับกาแฟโปรไลน์นี้
กาแฟปูไล่นี่ครับคือข้อชิด
มือยาว
มือยาวกับแค้นแค้นแค้นนี่จะยาวนี่ครับ
ดกดก
ยาวเลย
กับข้อนี่เรามาจะชิดเลยนะนี่เออชิดเลยนี่ข้อนี่ครับ
ชิดนี่เลย เม็ดใหญ่นะ
กับเนี่ยเม็ดกาคือเม็ดกาพอดีมัน
เม็ดสวย พอดี
ไม่ใช่ไม่เล็กครับไม่ใช่ไม่เล็ก
กับไม่ใช่ไม่เหล็กมาตรฐานเลย
ไม่ใช่ออกกลาง
ถ้าใช่ไปถ้าใช่ไปบดยาครับ
อ่าใช่นี่คือข้อจะชิดมากเลยกับนี่ กับไอ้นี่คือเนี่ยนี่มันครั้งต่อไปเนี่ยนะครับนี่ปีหน้าเลยกับนี่มันวันนี้ปี
จากมือขยายเป็นมืออีกครั้งหนึงครับ
กับนี่จะขยายอีกครั้งหนึ่งแล้วนี่คือจะนี่ไปนี่ก็ปีหน้าเป็นนี่นี่กับ
ๆอืมตามประสบการณ์พี่เวลาปลูกกาแฟปัญหาหลักๆมีอะไรบ้างครับพี่
ส่วนมากจะเป็นนอนนอนเจาะลำต้นครับ
เขาเรียกนอนสเตนครับผมภาษาไทย
อ่านอนเจาะลำต้นโมนี่มันจะกินคาดมาเลย
มีมีในนี้ไหมพี่
มีมี
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ควายไหนแล้วไม่รู้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
พารานุ่นพารานุ่นครับ
เออปลาหน้านวดครับแต่ว่าคาดอยู่ต้น
อ่าโอเคเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปเลย
ครับ
เพราะ
อ่าอันนี้
แต่งแน่
ผมจะ
ได้ไหมดิ
แต่งสักสักครั้งเลยนี่นะ กับ
Thank you
กับ
แต่งแน่เอาเดี๋ยว
แต่งครั้งเดียวเลยนี่รู้สึกว่าตอนนี้มันเป็นโลนี่เลยครับนี่
มันไม่เยอะเนาะ
ดูอยู่ควายดูแต่ว่ามันนอนกิน
ไม่มาแต่งเนี่ยแต่งเนี่ยแต่ง
อ๋อแต่งแน่ แต่ว่าตัวนี้มีแน่เลย
เนี่ยเนี่ย
อ่านี่นี่
อ่า
อ่ากับเนี้ยแน่นี่
การแต่งกิ่งการแต่งต้นแต่งลำต้นนะครับผมเดี๋ยวพี่จะวันทำเองเลย
อืม อืม อืม
ครับ
ครับนี่ ครับนี่เมื่อปันนี้เราต้องออกกับมันจะขึ้นตามลำต้นนี่ ดึงเลย
ดึงด่วนเข้ม
อ่าเนี่ยครับนี่ ดึงเลยครับ
มันกิ่งนี่ก็เราฮักมันที่ได้เลยครับฮัก
ครับอ่าหักออกได้เลย
อ่า ตัวนี้จะเป็นเป็นการทุนเทียบเบาๆครับทุนเทียบโดยประโยชน์
นั่นนะครับคือการแต่งกิ่ง อ่าใช่ไว้ครับแย่งทิ้งอาหารของเรานั้น
เพราะว่า ครับ เอา
อ่าครับนี่นี่นี่มันปันเองคือนี่กิ่งที่เว้นแล้วนี่
อาหารที่เหลือไปเลี้ยงลูก ครับ
ครับนี่คือคือกิ่งที่เว้นแล้ว
ไม่เป็นไร อันนี้จะมองมองได้เลยครับการเทงคือมันจะมีกิ่งที่เราใช้ก็ประมาณไม่เกินสี่กิ่งนะครับเนี่ยรวมเป็นกิ่งนะ
อืม ครับอ่าเนี่ยอาจารย์เนี่ย
หนึ่งสอง สามสี่สี่กิ่งนี่คือจะจะจะสมบูรณ์มากเลยครับ
อ่าซี่เนี่ยครับเออคือซี่กิ่งนี่คือ คือคือมัดท่านแล้วนี่
ครับผมถ้าว่าเราไว้เยอะไปนะอ่ามันกาแฟ อาหารในการเลี้ยงของกาแฟมันจะไม่เพียงพอครับจะทำให้เม็ดร่วงหรือว่าบ้านดอกทำให้ค่อยติดลูกนะครับ ครับผม
อืม ตามประสบการณ์อันนี้ถือว่าสมบูรณ์ไหมครับพี่
ครับผมนี่นี่
สมบูรณ์เลย
กับถือว่าสมบูรณ์
สมบูรณ์
ครับ ที่กาแฟรุ่นนี้มันจะไปเยอะสักปี ปีหน้าปีหน้าโน่นกับสักสองปีนี่คือว่าไม่ต้องห่วงเลย
อีกสองปีอีกสองปี
พี่เป็นคนกินกาแฟไหมครับ
กินทุกวันเลยครับ
กาแฟ อาราบิก้าโรบัสต้าต่างกันดี
อาราบิก้านู้นไม่เคยกินเนี่ยแต่โรบัสต้าเนี่ย
ไม่เคยกิน
กินแต่
กินทุกวัน
กินแค่โรบัสต้า
กินได้
เออ
โรบัสต้าในเวลาผมกินมันจะเข้มกว่า
โรบัสต้า
กลับใจ
คาเฟอีนมากกว่า
อืม
ดีดเลยดีดเขาเรียกว่าดีดเลย
อืมกินตื่น
เออดีดเลย
ยันเลย
เข้มแล้วก็
อืม
body มันเยอะ
ครับนี่ส่วนมากมันถึงจะเกี่ยวเล่นทุกวัน
เออ
กินเนี่ย
ทีนี้ผีปลุกก้าวไหล
ครับผม
ค่ายไงพี่
นะ
เอาไปค่ายไกล
ปีแล้วนี่คือไข่ก็จะจะเก็บลูกสดไข่ปีปีแล้วนี่ครับนี่เอาเขาจะเอาลูกแดงวันนี้เลย จะเก็บลูกแดงวันนี้เลย
อ่า อ่า
ปีแล้วค่ายอยู่โลยี่สิบนี่ครับพอปิดเสร็จก็ไปค่ายเลยโลยี่สิบบาท
อืม
อืม
ครับแดงๆวันนี้เลยเก็บไป
โทษเลยแพงยี่สิบบาท
ถ้าหมาจะเรียกอะไรผมว่าทุกนะ
ถูกนะ
ทุกกับถ้าหมาจะเรียกอะไรเร็วมันก็ไปลงโลประมาณหกหกสิบแปดบาท
อืม
ใช่ครับ
ครับประมาณหกสิบแปดบาท
สิบแปดบาทแต่เราไม่ต้องทำไรไง
ใช่
เราเก็บขายเลย
หรืออาจจะต่ำวัน นะ ถ้าเรามาเฉลี่ยนะเพราะกาแฟนี่ห้าลูกมันจะได้เป็นเม็ดสั้นลูก เนี่ยนี่
อ๋อห้าโลได้โล
กับใช้ เนี่ย ประมาณนั้นประมาณนั้นไหมหนูปะ
ครับผมมันมันอยู่แบบนี้ครับถ้าว่าเรารับซื้อถ้าว่าเป็นการ
เท่ากับโลร้อยเลยถ้าห้าโลได้โลเท่ากับโลร้อยเลย
เออไม่ใช่พี่ไอ้ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ่า
ไอ้ถ้าเม็ดกาแฟนี่ถ้าสมมติว่า เป็นกาแฟที่สมบูรณ์จริงๆอ่ะมันก็ประมาณสี่สี่โลต่อโล แต่ว่าเราใช้ปุ๋ยดีบำรุงดีเนี่ยน้ำหนักเม็ดมันจะดีว่าครับ
อืม
อ๋อ
อืมใช่ถ้าว่าเราไปค่ายเองมันจะดีว่า
ครับผม ครับผม
ดีดีว่าค่ายรถ
อืม
กับค่ายรถเนี่ยเราจะขาดทุน
ใช่ครับ
โลหนึ่งยี่สิบเก้าสิบบาทเลยเอาแต่
อืม
แน่นอน
ใช่ครับ
ผี
เขา
ลายของผีนี่ต้องมีรดน้ำไหม
ครับเนี่ยนี่ว่า ธรรมชาติล้วนๆครับนี่
ทำให้เราล้วนเลย
ครับ <laughs> นี่ว่ามีโครงการนี้เดี๋ยวต้องทำน้ำในปีนี้ถ้าว่านี่ก็ ต้องเอาน้ำช่วยนะ เพราะกาแฟมันใหญ่ขึ้นเรื่อย
อืม
ก่อแรงถึงมันไม่ลด
ดอกกี่ปีนะพี่กาแฟเนี่ย
นี่ประมาณช่องปีสามเดือนครับนี่ประมาณ
เออสองปีไม่ถึงสองปีครึ่งสวยขนาดนี้ใหญ่
อ่าใช่ครับนั่น
ดกมาก
ใช่ครับเนี่ยบอกเลยว่ามันทันกินนะ
เนี่ย
เป็นกิน
อ่าทันกินทันใช้กาแฟ
เออ
ครับ
นี่ขนาดสองปีนิดๆเองนะ
กับเนี่ย
ครับ
อืม แล้วไอ้มุมมองของพี่ว่าเวลาที่เราได้กาแฟไปแล้วเก้าไร่เนี่ยมันมีคิดว่าได้มาสักกี่ตันตามประสบการณ์ของพี่ที่เป็นกาแฟกาแฟเชอรี่ ผลแดง
อืม ผมว่า นี่ก็ยังไม่ปีทุตีเนี่ยไม่รู้ว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องลอก
ๆต้องลอง
ครับ
ต้องลอง
แต่ แต่ผมว่าปีนี้งั้นให้เป็นสั้นเลยก็ตำจะตันไม่ไม่น่าไม่น่าจะตัน
ตันหนึ่งก็ห้าพันโล
ประมาณพันลูก
เชอรี่
พันโลต่อต่อ
ไม่ไม่ไม่ว่าเป็นเชอรี่ห้าพันโล
น่าใจ
ประมาณห้าพันโล
ได้ไหมน้องว่าวันได้ได้
ได้ได้ครับ
อ่าเนี่ย
ได้ครับว่าเลย
อืม
อ่าใจแต่ว่าปีหน้านะปีหน้าเป็นสิบนี่
ได้ครับว่าแน่นอน ครับผมใช่ครับ
อืม
มันจะเพิ่มเป็นช่องสามเท่าตัวจากเวน
ใช่ครับ
ปีหน้าเดี๋ยวมาแล่ได้ไหมพี่
ครับได้ได้ปีหน้ามาถึง
ยินดีตลอดเลยครับที่นี่
<laughs> ตลอดเลย
เออนี่ก็อัดเต็มที่เลยนี่อัด
อัดเซ็ง
ตัดเต็ม
อืม
เซ็ง
ที่เลย
นี่ว่านู่ตัดยากว่านู่แล้วไว้ใส่ถือปุ๋ยมาใส่แล้วเลย
ตัดตัดยานี่ผีตัดบอยแค่ไหนครับ
นี่ที่ก้นตัดอ้นหนึ่ง ฉีด ตึงนี่ขึ้นแล้วกัน
อืม
ฉีดแล้วเออตัดแล้วเนี่ยมาตัด ไอ้รอบรอบนี้กันคือเราต้องตัดเร็วรอบนี้ฉีดไม่ได้เร็ว
ต้องตัดตัว
อืม
เพราะมันกลายจะแรงแล้วต้องเราต้องให้มันรกไว้
ลูกลูก
เอาให้ลงไป
อ่ามันจะช่วยซับหน้าดินครับ
คุมดิน อ่า
อืม
ถ้าว่าเราขึ้นชีดแล้วก็คือมันจะแห้งเลย ครับเนี่ยคือว่าเนี่ยเหมือนปีแล้วแล้วปีแล้วนี่จะ พอว่าช่วงช่วงนี้นะพอตัดเสร็จก็คือปล่อยเลยปล่อยมันรกเลยปีแล้วรกเต็มที่เลยนะ
อืม
ถ้าว่าปีแล้วมันแรงนานแรงตั้งกี่เดือนนะปีแล้วถ้าว่าไม่ตายหมดแต่จริงปีแล้วนะซึ่งนี่เว้นไว้รกเลยปีแล้วรกเต็มที่
อืม
ช่วยเร่งรถมันช่วยเร่งแล้วเก็บไม้มันนั้นนะ
อืม
ไอ้นี่ที่ว่ามันดำนี่เกิดจากการเลงมาปีที่แล้วครับดูแดดเป้า
ไม่รู้มันเป็นอะไร อืม
แดดแดดมันแรงไอร้อนเกิน
อืม
ไม่มีพ่นอะไรฮะ
กับไม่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 มีพ้นเลยนะ
ครับ
แต่ว่าเวลาเก็บต้องย้ายติดไปนี่นะครับรถดำมันนี้
เสียราคา
กับเสียเสียราคา
กี่
ยี่สิบครับ
อ่านี่
แต่ไป
ยาวเนอะ
ครับผมยาวยาว
ขับยาวยาวแค่นยาว
ยาวเยอะ
อ่า
ยาวที่เร่ง
one two three four five six seven eight nine ten สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม แปดสิบเก้ายี่สิบ
อ่ายี่สิบ
ยี่สิบ
เป็นเป็นเพราะสายพันธุ์ใช่ไหมเบา
ใช่ครับใช่พันธุ์ครับผม
สายพันธุ์ที่เรา
อืม
ใช่พันธุ์ใช่พันธุ์ของโปรไลนี่ซึ่งไม่เป็นลูกก็สามารถดูได้เพราะข้อตัวนี้มันจะชิดครับมันจะกลายกันกลายกันกลายกัน
คัดมา
อืมก็จะจิตมากเลย
อ่านี่คือสายพันธุ์ของเขา ซึ่งบางครั้งบางปีอาจจะไม่ติดลูกมาก็จริงแต่ว่า ไอ้ข้อนี่คือเป็นตัวบ่งบอกว่ามันดกครับ อ่า เนี่ยครับมันมันมือนี้มือนี้ป๊บออกมาตั้งป๊บ ออกมามือเดียวมาขยายถากับกิ่งใหญ่เยอะ
อ่าใจ
กิ่งนี้สมมติถ้าเรานับรวมทั้งหมดได้หลายโจ
อืมครับ
หนึ่งสองสามสี่ แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สามสิบสี่สิบห้า
นั่นคือในกิ่งเดียว
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสาม สามเจ็ด สามสิบเจ็ดโฉในในมือตัวนี้มือเกาตัวนี้ครับมือเกา
อืม
มือเกา
หมายถึงมือนี่เหรอ
ครับแล้วนี่เรา
คนละอันกันใช่ไหม
ไม่ได้มาจากมือตัวเดียวในมือคือมาออกจากลำต้นนี่พี่ครับ
อ๋อ
อ่าใจมันมาคือ
อ๋อ
มาจากลำต้นนั่นคือมือเดียว
มาซึ่งมันมาขยายเพียงแล้ว
มันมาขยายอีกที่หนึ่ง
อืม
ครับผม ไม่ใช่ว่าเป็นมือเดียวแล้วก็หายไปเลย อันนี้คือมันจะพัฒนาออกเป็นห้างจางออกไป คะแนนออกอีกที
นี่พอออกลูกแล้วถึงปันนี้พอออกลูกแล้วพอปีหน้ามันออกดอกตรงนี้แล้วไหม
ไม่เลยเลยครับไม่เลย
ครับผม ไอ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 นี่ที่ถ้าที่มีใบออกครับผมที่มีใบนี้ออก
ไอ อ๋อตาตามีใบอย่างอกเนาะ
ครับผม
ตอนปลูกนี่เราต้องใส่ ขี้ไก่นี่
ขี้ไก่
กับตอนขุดลุ่มปลูกนั่นนี่นี่คือส้มไหมส้มตอนที่มันลม ลมพัดลมมันนี่ก่อน มันกระตายนึงกับปลูกไม่นี่
ไม่
กับถึงใส่ขี้ใส่ขี้ไก่ประมาณปลอกนึงนะตอนนี้ขุดเลย
พลกพลกหนึ่งเท่านี้
กะลากะลามะพร้าวนะ
อ่าใช่คลุก
พรกเลยครึ่งลูกครึ่งลูกพราว
อ๋อเครื่องลูกพลาว
อ่า เออคลุก แหล่งามที่นี่
งามดี
กับนี่ ประมาณปีนึงได้ยังอ่ะนี่
อืม
ครับ
ส้มอันนี้ส้ม
ซ่อมกับซ่อมนี่มันลมนี่ก่อน
โอ้ลงมา เพื่อนนอนเราเต็มนี้เลยนะ ผมเห็นต้นมันก็ได้ใบดำเลย
อ้าวใช่เดี๋ยวลมตรงไหนเลยมัน
ใบมันจะมีใบใบใบมันดำ
ครับนี่คือลักษณะเนี่ยเนี่ยครับ นี่คือลักษณะของกาแฟที่ไม่ขัดพันครับนี่นะครับ นี่คือกาแฟที่เขาเอาลูกใต้คนตัวไปมาปลูกนี่ครับมันจะเป็นฉบับแบบนี้ อ่าเนี่ยครับคอได้มันจะเนี่ยการติดลูกได้จะน้อย อ่าครับเนี่ย คือพ้น ความแตกต่างมี เยอะ
ขัดพันกับไม่ขัดพัน
ครับขัดระหว่างขัดพันและไม่ขัดพันนี่คือเยอะเลยครับ
ของ ของโปรไลน์ในขัดพันมาเรียบร้อย
ครับของปูไร่นี่ขัดพันก็บอกว่าปิดของแกพันนี้แกทำเรียบร้อยหมด ครับ
อืม
พอมีตั้งแกปิดไม่ให้ขึ้นมาท่มเลย แต่นี่คือเขาเอาตัวไปอ่ะนี่ครับพอมันล้นแต่คนเขากระท่อนมาเห
ครับผม
อืมอืม
าะมันนั้น
อืม
คือกาแฟแบบนี้
แต่อันนี้ผมทำ
มันก็จะออกมาลักษณะนี้เลยครับ
อ่าผมทำแล้วครับอันนี้มันอันนี้ที่ว่าน่าจะ
อืมเนี่ยแหล่แต่คอแหล่กิ้งก้นความยาวเต็บไม่มี
เขา เขา
เนี่ย ครับ
ไอ้ไอ้นี่อันนี้ผมถามที่นึงครับไอ้ต้นพันธุ์ที่นี่ที่ว่าซื้อมานี่เขาขายต้นเท่าไหร่ครับ
อ่านี่ต้นสิบบาท
ต้นสิบบาทครับ
ครับแต่ว่านี่พ้นแตกต่าง
แต่ของโบราณแพงว่า
อ่าใช่แปลงว่าแต่มันคนละเรื่องกัน
ของโบราณแพงว่าไปห้าบาทครับ
ไม่ใช่แพงว่า
สิบห้าบาทไม่
ราคา
สิบห้าบาท
แพง
สูงกว่า
สูงว่าครับ
ราคาสูงว่า
อืม
เพราะว่า
สูงว่าก็จริงแต่ว่ามัน
ผ่านการคัดเลือก
คุณภาพ
อ่าใช่พันกันกันเลือกนั่นคือคุณคุณภาพ
ใช่ครับ
คือนุกคนแนคุณภาพแต่นี่คือเขาเอาตัวตัวไปอันนี้
ไอ้นี่ที่ผมสังเกตนะครับนะไอ้กิ่งที่มือล้างอ่ะมันไม่ค่อยแตกไอ้เป็นห้างช้างอะนะครับ
อ่าอันนี้ตัวไป ใช่ครับเทปไม่มี
เพราะว่า
ไม่พันธุ์
มันไอ้นี่กิ่ง
แต่แต่แต่ไม่มี
พืชห้างจาง
จะรุดมั้ง
ห้างช้างคือที่ไปกิ่งนี่ออกมันมันแต่เดียว
อืมใช่ครับมันมัน
ที่ออกมานี่ปุ๊บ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 
นี่อะไรนะมันจะเหมือนหมดเลยเลยนะ
อ๋อ
ครับผม
ไม่มีแค่ว่าที่นะเนี่ยนะแหละที่อันนี้ลักษณะคือจะเหมือนกันหมด
ครับลักษณะมันไม่เหมือนของ
ครับนี่คือกาแฟที่ไม่กัดปั้น กับนี่คือแกก็เอาตัวตัวไปเลยนั่นเลยเป็นมา
ต้นสิบบาทครับอืม
คือตอนสิบบาทนี่คือมันอะไรที่เลยนี่อยู่อะไรที่แหลดสภาพที่เลย
นี่กี่ปีนี่
นี่มันมันรู้สึกว่าจะก่อนนู้นสักสักปี
ประมาณ
โอ้
อืม
สามปี
สร้างดีว่า
กับใจนี่ที่จริงกาแฟสามปีว่ามันจะอยู่พันนี้เลยนี่ปุ๋ยได้ใส่ทึ่งเลยแต่คนที่นั้น แต่ว่านี่อะไรนะคือมันเป็นเพราะพันธุ์
สายพันธุ์สำคัญ
เป็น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 เพราะสายพันธุ์
สายพันธุ์สำคัญ
จั่วเลยแหละ ครับถ้าว่าปลูกกล้องถ้าไม่ขัดพันธุ์นี้จบเป็น ครับถ้าว่าเราเอาแต่ได้มาให้ได้ปลูกให้ขึ้นนั้นมาได้เรื่องไหม แต่เหมือนปาล์มนะต้องขอนถุมเลย
แล้วพืชจะได้ไปเอามาปลูกอันนี้
คือเมื่อก่อน คืออิบลุเลยว่างั้นไม่ได้ไปเลยของนาไร่ ไม้ของนาไร่หมดกันเมื่อได้ปีนั้นนะ
อ่า
ถึงผมรอปีต่อไปผมรอปีพอผมรอนี่แล้ว ผมไว้ปลูกควายนู่นแล้วผมว่าคือการปลูกอะไรกันนี้ผมว่าเดี๋ยวต้องเว้นไว้เลยนู่นแต่ว่าไปปลูกของนาไร่ป่ะ
รอรอ
นั่นนะต่อลงกันมาปลูกลั่งลั่งลั่งจากนี่ปีนึง ครับ
เนี่ยนะครับ
ด้วยดีนะนี่
อย่าช่วยด้วยตัวนี้
ครับนี่
อืม
นี่ ครับนี่เลย นี่ตัวนี้เว้นซ้ำกิ่ง ครับนี่ตัวนี้เว้นซ้ำกิ่ง มันจะเหมือนเกือบมันเหมือนกันหมดนี่นี่มาต้นนี้แล้วทีนี้ ครับนี่ต้นนี้แล้ว นี่นี่ข้อแกชิดเลยนะ นี่ปีปีหน้านะนี่เหมือนกิ่งนี่จะเป็นลูกหมดเลยนี่ นี่กว่าเต็มตายคนเลยปีหน้านี่ กับนี่นี่มือเบ็ดนี่ กับมือวันนี้จะเป็นลูกหมดปีหน้า
อืม
กับเนี่ยมันจะไม่ปลดกิ่งเลยเดี๋ยวนี้มันมันไม่ปลดกิ่งกับเวนนะ แต่ถ้าว่าเมื่อเราไม่เหลือพันนู้นอะไรเลยนะปลด แข็งแข็งเม็ดนี่ นี่เป็นโดะแล้วกันในห้องด้วยโดะอะไรนี่ นู่โดะก็มีนี่
อ๋อมันกำลังออกดอก
เห็นลงลงลง
ครับเออนี่นี่ดอกนี่ควายนี่ห้อมด้วยนี่ ห้อมนี่ดอก เนาะว่าเนี่ยก็ไอ้นี่ก็ว่าก็ทำจ่าโลโลไล่บัตรพุทธเนาะ
อ่ารูปเป็นพันครับ
เออนี่ต้องไปทำจ่าดูโลโอนไล่ดัง
โหลเองนะครับ ทำได้ครับทำได้
เพราะเวลาเขาเก็บที่ไปทำชาเอาเก็บเวลาไหนนี่
ครับ
อ่าเนี่ยผมจะแนะนำละเวลาเก็บตำชานี่เราเอาตัวเกล็ดทอดตัวนี้สีดำอะครับ มันจะผสมผสมกับมันเสร็จแล้วผสมเกล็ดทอดอะไรที่นี่เกล็ด
อันไหนอันไหนก็ก็คือแบบนี้เก็บทำชาได้แล้ว
ได้เลยครับเราจับตั้งแต่ดึงเงิน อ่า
อ่า
โดยที่ว่าตัวนี้ก็ยังปกติเหมือนเดิมแต่ตัวนี้เราพามาทำชา
อ๋ออย่าง
อ่า
อ่าครับผม
อันนี้
เป็นชาดอก
อืม
เออห้อ
กาแฟ
ต้อง
มดีเร่งเลยห้อมโอ้ยเลย
เกสรนี้ต้องสีดำ
ใช่ครับมันมันผสมเกล็ดผสมมันเสร็จแล้วครับผม
อืม
ตั้งแต่ตัวนี้เรา คือจริงๆแล้วตัวนี้เราทิ้งไว้ก็คือทิ้งไว้ที่ต้นเฉยๆ
มัน
ไม่มีประโยชน์ได้แล้ว
ไม่ประโยชน์ได้ใจ
อืม
ครับแต่เราเอาตัวนี้มา ตากแดดไหมครับมาทำให้
โอเคครับนะครับเพื่อนๆต้องขอบคุณที่ติดตามช่องของนายต้นลุงนะครับ
เอาไหม
วันนี้เรามาที่สวนพี่ชวัน ซึ่งมีกาแฟอยู่เก้าไร่
ครับผม ครับผม
ซึ่งซื้อกาแฟจากไร่โปรไลมานะครับ
ครับ
มาปลูกเป็นกาแฟโรบัสต้า
อ่า ครับผม
พื้นฐานในการที่เรามาปลูกดูแลและจัดการไงบ้างครับพี่ถ้าจะสรุปภาพรวม
ภาพรวมครับมัน เพราะว่ามันดูแลหายนะปลูกหายดูแลหาย ครับต้นคือต้นปลูกนี่เราขุดลุ่มปลูกด้วย คือปุ๋ยมูลสัตว์ขี้วัวขี้ไก่ก็ได้ครับแต่เราต้องพยายามปลูกไว้
ระยะห่างเท่าไหร่ครับพี่
นี่ประมาณสามประมาณสามเมตรครึ่งรู้สึกว่านะครับ
สามสามเมตรครึ่งคูณสามเมตรครึ่ง
ครับสามเมตรครึ่งคูณสามเมตรครึ่ง
ครับ
ครับได้มั่งไม่ได้มั่ง
แล้วใส่ปุ๋ยอะไรบ้างครับพี่ภาพรวมแล้ว
นี่คือไส้ตั้งชีวภาพ ไส้ปลานิลทองกับไส้ดีคนแล้วก็ ของเคมีก็สูตร สิบห้าสูตรส่วนมากจะใส่สูตรเสมอ
เสมอ
ครับสูตรเสมอ
ที่เห็นอยู่คืออายุประมาณเท่าไหร่ครับกาแฟตอนนี้
อ่าครับตอนนี้นี่ประมาณสองปีสามเดือนครับกาแฟนี่ประมาณ
สองปีสามเดือนเก็บได้แล้ว
ครับผม ครับเก็บได้แล้วนี่ปีนี้ก็ได้แล้วครับ
ทีนี้เห็นบอกว่าไปเอากาแฟจากไร่โพลายมาปลูก
ครับ
ทีนี้เวลาเราเทียบกับกาแฟไร่โพลายกับที่อื่นที่เราไม่รู้จักเนี่ย
เนาะ
เป็นยังไงครับแตกต่างกันไหม
มันต่างกันเยอะครับระหว่างที่เขาคัดเลือกพันธุ์มาอันนี้คือเป็นพันธุ์พันธุ์ ถ้าบ้านเราก็เรียกพันธุ์ปิดนะก็จะกลุ่มมัดนะใช่ไหมเออมาเป็นพันธุ์ปิดนะ
ครับผมครับ ครับครับครับ
คือตอนคัดเลือกพันธุ์ของเขาเขาจะคลุมเลยเนี่ยกลุ่มไม่ให้อะไรอื่นมามามาส้มนะ แต่เมื่อพันธุ์คือมันตัวไปอ่ะกับไอ้ไรมาส้มก็ได้พอออกมาถึงมันจะเปลี่ยน
อืม
ครับเหมือนเหมือนเหมือนแบบนู้นนะเหมือนเด็กลูกไฟนู้นในรอยต้นเราอาจจะได้ที่ยี่สิบ ครับเหมือนมันนู้นนะ แต่เหมือนในนี้นี่คือว่ารอยต้น เราก็ได้ ประมาณเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าเลยนี่ครับ
อืม
นั่นเลยครับมันจะ ไม่เพี้ยนไปเลยนี่
ครับ
ครับอันนี้
ทีนี้เอ่อ
คือครับ
บ่าวจากไร่โปลายเนี่ยลองบอกเอ่อคนที่ชมธรรมะนิดนึงครับว่าลักษณะเด่นของ กาแฟโปลาย ลักษณะต้นแล้วก็เมล็ด แล้วก็การคั่วเนี่ยมีความแตกต่างจากคนอื่นยังไงบ้างครับ
อ๋อครับไอกาแฟของไร่โพไลนะครับไอ รูปลักษณ์จากภายนอกที่แตกจากจาก ที่อื่นนะครับคือมันจะมีมือตัวนี้ยาวนะครับเป็นมือยาวแล้วก็ข้อชิดลูกดกครับผม แล้วรสชาติทางการ จากจากการคั่วนะครับกาแฟไร่โพไลจะมีรสชาติที่เข้มข้นกว่าที่อื่น เพราะว่าทางใต้ทางไร่โพไลจะอยู่ใกล้กับเส้นไอ ไอร่องผ่านมรสุมสองฝั่งทะเลนะครับ
อ่าจ่ายครับมันอืม
ทั้งไออันดามันแล้วก็อ่าวไทย
อืมเดี๋ยวมาลง
ทำให้เกิดกาแฟเรามีทำให้ฝนตกชุกและทำให้กาแฟเรามีแร่ธาตุที่เก็บอาหารได้ดีแล้วก็บวกกับว่าไร่โพไลอยู่ที่เส้นศูนย์สูตรนะครับมันจะทำให้มีแสงแดดเยอะ
คุณภาพอืมจ่าย
จะทำให้การปรุงอาหารของต้นกาแฟสมบูรณ์มากขึ้นนะครับทำให้กาแฟเรามีรสชาติที่เข้มข้นกว่าที่อื่นครับผม
สองสามปีมานี้ขายต้นพันธุ์มีกี่ต้นแล้วครับ
เป็นติดแสนแล้วครับผมติดแสน
เป็นแสนนะครับเอ่อของไร่โปลายเนี่ยเขาหนึ่งเขาดูแลสายพันธุ์เองมากว่าสามสิบปีละ
ครับผม ค่ะครับผม
ตั้งแต่รุ่นพ่อนะครับแล้วก็เป็นของทะเลหอยดั้งเดิมเลยนะเป็นโรบัสต้าพิเศษมากๆนะครับ
ครับผมครับ
ทำให้เขาเพาะเท่าไหร่ก็ไม่พอขายตอนนี้คือแสนต้นนี่คือหมดแล้ว
หมดแล้วครับผม
แล้วก็เพาะ
ยัง
ตัวใหม่นี้ยังเพาะได้ยังครับ
ตอนนี้ยังเลยครับเพราะว่าต้องหาเมล็ดพันธุ์ที่ดีจริงๆครับผมไม่เพาะแบบสเปะสปะครับ อยากให้ของดีให้กับลูกไร่ครับเพราะว่า ถ้าเกิดพันธุ์ไม่ดีลูกไร่จะเสียเวลาแล้วก็เสียความตั้งใจด้วยเหมือนของพี่เจ้าวันนะครับ ปลูกแล้วก็มีความสบายใจเห็นปุ๊บโอ้มันสบายใจมันมีจิตใจมุ่งมั่นในการพบทำต่อไปครับ ครับ
ทีนี้เรามั่นใจคุณภาพของเราขนาดไหนครับเบา
มั่นใจครับมั่นใจมากครับ
มั่นใจมากเพราะเราก็คือคือส่งให้ลูกไล่ไปเยอะแล้วแล้วก็
ครับผม ใช่ครับ
ตอนนี้ pre-order หรือมีคนสั่งมาล่วงหน้าเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้ประมาณสี่หมื่นครับผม
รับได้เท่าไหร่ครับเบา
ประมาณแสนสอง
แสนต้น
อ่าครับผมแสน
ถ้าเปิดไม่พอแล้วครับ
มากกว่านั้นได้ไหม
รอปีหน้าแล้ว
มัน <laughs> ได้ครับแต่ต้องต้องต้อง
ต้องแจ้งลุง
ต้องแจ้งล่วงหน้านะครับ
ต้อง pre-order ล่วงหน้าถึงจะได้กาแฟตัวนี้ไป
ใช่ครับผม
นะครับ
เมล็ดพันธุ์เราต้องกำหนดกำกำหนดด้วยครับ
เออเพราะเราเราต้องรู้ล่วงหน้าว่าความต้องการของผู้บริโภคหรือลูกค้าลูกไร่เนี่ยต้องการเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เราจะวางแผนเราต้องการที่จะใช้เมล็ดกี่เมล็ดถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับผมปริมาณ
เราก็ต้องดูว่าต้นที่ต้นพันธุ์เราต้องไม่เลือกอีก
ใช่ครับผมใช่
ต้นไหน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 ใช่ไหม
ใช่ครับ
เรากว่าแล้วก็มาคัดอีกนะครับแต่ถ้าเกิดเรา
ครับผม
pre-order ล่วงหน้ามีโอกาสที่จะไม่ได้
มากเลยครับตอนปีนี้ก็สี่สี่หมื่นต้นแล้วนะครับที่ไม่ได้
ไม่ได้นะครับติดออเดอร์ไปสี่หมื่นต้นนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ชวันใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็พี่บ่าวน้องบ่าวนะครับที่ที่พามาเยี่ยมชมสวนนะครับที่เป็นลูกไร่นะที่เป็นกาแฟโรบัสต้ากระบี่นะครับ
ครับครับผม ครับผม ครับผม
ครับผม
ก็ ผมในฐานะเป็นยูทูบเบอร์นะก็อยากจะส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรไทย
ครับ
ครับผม
ให้มีรายได้นะ
ครับ
ครับผม
มีกาแฟที่ราคาดีๆ
อ่า ใช่ใช่ครับ
ครับผม
คนไทยผู้บริโภคก็ได้กินกาแฟที่ดีๆมีคุณภาพ
ครับผม
นะเทียบเท่ากับต่างประเทศนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าท่านไหนสนใจนะครับที่ไร่โปลาแล้วก็พี่เขาจะมีกาแฟสารมีไหมใน
อ่าครับอ่าครับ
ครับมีครับ
อนาคต มีกาแฟสารมีเมล็ดกาแฟคั่วด้วย
มีครับ ครับผม
แล้วก็มีต้นกาแฟ
อืม
ครับผมคือ
ครับเออเรื่อง
สนใจติดต่อทางไหนครับ
ครับ เรื่องการปลูกเลยโทรมาสอบถามได้ครับ
สอบถามได้
อ่า
อ่าครับผมอ่าเรื่องการเพาะการปลูก
ครับผม
ตามได้ใส่ปุ๋ยบนเรือนะครับอ่า
ได้ครับ ครับ
อันนี้
ติดติดต่อได้ที่ไร่โปรไลก็เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์แปดห้านะครับเจ็ดแปดหนึ่งสี่หนึ่งหกสี่นะครับคุยได้ตลอดครับ
คุยได้ตลอด
ครับผมไร่โปรไลจะผลิตตั้งแต่ต้นพันธุ์นะครับยันผลิตภัณฑ์เลยนะครับ ครับผมตอนนี้มีกาแฟแบบชงแบบดริปสำเร็จรูปอย่างเงี้ยมีหมดเลยครับ
อืม อืม ทั้งต้นน้ำทั้งปลายน้ำ
ตั้งแต่เมล็ดสารแล้วก็เมล็ดคั่วอะไรมีครบครบวงจรเลยครับ
อืม
ครับผม
โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ